แม่พาลูกน้อยเดินทางมาที่ทุ่งกวางนะครับ ปีนี้ลุ้นกันจริงๆว่า จะมีการรวมญาติครั้งใหญ่เกิดขึ้นอีกหรือไม่นะครับ ในปีที่แล้วในช่วงเดือนธันวาคม มีช้างรวมกันกว่า 4-5 โขงสมาชิกกว่า 40-50 ตัวนะครับ ที่ทุ่งกวาง ตอนนี้ ช้างป่าหลายโขงครับ เริ่มมาที่ทุ่งกวางครับ
ปั๊บมานี่มาหาป้านี่
ตอนนี้มีช้างอยู่ทุ่งกวางประมาณ2โขงนะครับ และก็นี่คือ สมาชิกที่กำลังเดินทางครับ แม่พาลูกน้อยเดินทางมาที่ทุ่งกวาง เดินผ่านมาตั้งแต่ผาตะแบกครับ จนถึงป้อมเขาเขียว นี่คือจุดที่จะตัดเข้าไปยังทุ่งกวางนะครับ ถ้าเดินผ่านจุดนี้ไปก็ถึงทุ่งกวางแล้วครับ เป็นลูกน้อยเพิ่งเกิดใหม่นะครับ อายุน่าจะไม่กี่เดือน
ไม่รู้จักกันนะเว้ย
นี่ครับค่อยๆโผล่มาแล้วครับ เป็นช่วงเวลาเย็นของวันที่ 9 ธันวาคม 2566 นะครับ นี่ครับมีแม่รับ คอยดูแลมาด้วยนะครับ นี่ครับช้างน้อยครับ น่าจะไม่กี่เดือนเองนะครับ เดินทางไกลมากครับ มาเพื่อรวมญาติหรือไม่นะครับ ปีที่แล้ว แม่พังก็จะพาลูกน้อยไปฝากตัวกับ ญาติต่างโขงนะครับ เป็นบรรยากาศที่น่ารักมาก ไม่นานครับในวันเดียวกันในช่วงเวลา ประมาณ 18 นาฬิกาครับ ก่อนแสงที่จะเริ่ม หมดไปครับ โขงของแม่ด้วนครับ นี่คือหนึ่งในสมาชิกของแม่ด้วน มีลักษณะ องอาจสง่างามเลยนะครับ ตอนนี้แม่ด้วนและเวหาได้แยกเดินออกไปนะครับ ก่อนหน้านั้นได้ เดินอยู่ด้วยกันครับ แอดมินไปเจอ หลังจากที่แม่ด้วนแยกโขงไปแล้วนะครับ นี่ครับมีลูกน้อย2ตัวนะครับ ดูลักษณะการเดินครับ ลูกน้อยอยู่ข้างในนะครับ แม่พังทั้ง3ตัวเดินประกบ ซ้ายและขวานะครับ และอีกตัวหนึ่ง อยู่ตรงกลาง ให้ลูกน้อยทั้งสองเดินอยู่ระหว่างกลาง นี่ครับคือลักษณะของช้างป่านะครับ เพื่อดูแลความปลอดภัยของลูกน้อย นี่ครับเดินอย่าง งามสง่าเลยนะครับ เดินมุ่งหน้ามายังทุ่งกวางเช่นเดียวกันครับ ตอนนี้ใกล้ถึงป้อมเขาเขียว จุดที่แม่พังและลูกข้ามไป ไม่นานที่ผ่านมานี่เองนะครับ มาดูกันว่าในปีนี้จะมีการรวมญาติครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่หรือไม่นะครับ มาลุ้นกันครับ
ไปเถอะ
ไปครับไป